ล้อ xmax ครับ ส่งมาให้จากขอนแก่น ร้าน หนุ่มตั้มเลสซิ่งนะ ที่อยู่แถวมอภาคนะครับ ถ้าใคร อยากไปสับล้อหรืออะไรก็ไปดูก็ได้ครับ อยู่หน้ามอภาคอะขอนแก่น ร้านแกรับสับล้ออยู่ ของแกส่งมาให้ผมน่าจะคู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วมั้งครับ อยากได้เป็นน้ำเงินเข้มแคนดี้ครับ เคลียร์ผิวทุกอย่างเสร็จ มาลงพื้น layer แรกเป็น น้ำเงินนะครับ ล้อนี้ค่อนข้างสวยครับ สวยมาก เหมือนจะเป็นล้อใหม่ ผมก็ไม่รู้นะว่า แต่ละปีล้อแต่วัสดุผมว่าแต่ละปีมันน่าจะเหมือนกันครับ แค่เหมือนคลิปก่อนที่ผมพูดไปก็คือ แต่ละล้อเวลาเราใช้งานไปถ้ามันโดนพวกเคมีอ่ะมันก็จะมีเคมีที่มันกัด โลหะหรืออะไรหรือเปล่าครับผมน่าจะมีส่วนนะ เพราะว่าเคลียร์ผิวทุกอย่างทุกงานผมเคลียร์เหมือนกันทำเหมือนกันทุกอย่างเป๊ะเลย นั่นแหละ ล้อนี้แทบจะไม่มีตำหนิเลยครับ ไม่มีผุดไม่มีเม็ดไม่มีอะไรขึ้นเลย ไปอบที่สองร้อยองศาสิบนาทีนะครับเป็นสีโคมเรามาลงเคลียร์ เคลียร์เป็นเคลียร์อมเหลืองนะครับเรียกอย่างนี้แล้วกันเนาะเข้าใจง่ายเคลียร์ใสก็ส่วนเคลียร์ใสเคลียร์อมเหลืองก็คือเคลียร์อมเหลืองเลย พ่นให้มันเต็มไป สวยครับล้อนี้ไม่มีตำหนิจริง นี่ครับหน้าตาประมาณนี้ไปอบที่สองร้อยองศาสี่สิบนาทีนะครับสำหรับสีนี้ หน้าตาชิ้นงานก็ได้ประมาณนี้เลย มองหาเม็ดยังไงก็ไม่มีครับล้อนี้ สวยจัด สภาพสีได้ตามที่โรงงานผลิตครับแล้วก็พื้นผิวของงานอันนี้จะอยู่ที่ ของเขาเรียกว่าอะไรสภาพของล้อแต่ละคนละ ถ้ามีปัญหาตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้ครับที่เพจ เก้าสิบสอง Powdercoat ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ